นี่แหละสมบัติจักรพรรดิ มาจากของละเอียดของละเอียดก็ไปจากของหยาบคือคุณความดีที่เราทำไปจาก การกระทำกุศลกรรมของเรามีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล ไปปรากฏเป็นธาตุธรรมละเอียด เป็นจักรพรรดิ คุณธรรมเนี่ย และก็มีผู้เลี้ยง จักรพรรดิเนี่ยคือภาคผู้เลี้ยง เป็นใหญ่ในสมบัติ เพราะฉะนั้นถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีจักรพรรดิอยู่ณภายในมีเอง มีเอง นะครับ ทีนี้มีเนี่ย แต่ว่าบางทีเอามาใช้ไม่ได้ ตรงนี้แหละ ธรรมะปฏิบัติที่หลวงพ่อวัดปากน้ำให้เข้าถึงรู้เห็นและเป็นเอามาใช้ได้ ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกปฏิบัติเนี่ยดับหยาบไปหาละเอียดเป็นประจำในจักรพรรดิเขาทำหน้าที่เอง เขาทำหน้าที่เอง เกี่ยวเนื่องไปถึงเทพยดาต่างๆเราปฏิบัติบริสุทธิ์กายวาจาและใจเอาแค่เทวดาเขารู้เขาอนุโมทนา ญาติกาญาติโกแต่เก่าก่อนกี่ภพกี่ชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนเทวดาก็จำได้ ใครมั่งมีเงินทองเขาก็ไปบอกมามา ดลจิตดลใจให้มาประกอบทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลกับวัดท่าน ที่ทำดี มาเอง นี่แหละครับ ความลับที่ก็ปิดไว้ วัดปากน้ำก็ไม่พูด วัดพระธรรมกายก็ไม่พูด วันนี้กระผมพูด กระผมก็ไม่พูดมานานเหมือนกันแต่ว่าเอ๊ะ ถ้าเราไม่พูดเราไม่ได้ช่วยพระศาสนาแล้ว ต้องพูด กระผมก็เลยต้องกราบเรียนพระเดชพระคุณท่าน เพราะเขาถามกระผมว่าทำไมกระผมถึงได้ศรัทธาธรรมะปฏิบัตินี้ก็เพราะมันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวัดปากน้ำในจักรพรรดิทีนี้จักรพรรดิมันมีสองสามระดับ จุลจักรพรรดินี่ขนาดเล็ก แปลว่าบุญบารมีท่านสร้างมามันน้อยสำหรับรายนั้น นี่เอาแค่วัดก่อนหรือเอาแค่ตัวเองเนี่ย บุญบารมีสร้างมาน้อยจะมาเอาอะไรหรอกมันก็ได้น้อยสิ หรือว่าส่วนรวมในวัดหรือองค์กร ใด ที่ประกอบการบุญกุศลร่วมกันมาน้อย จักรพรรดิของส่วนรวมนั้นหรือเฉพาะตัวคนนั้นมันก็น้อยเรียกว่าจุลจักรพรรดิ ความเป็นอยู่จึงแร้นแค้น ไม่พออยู่ไม่พอกิน แต่ถ้าผู้ใดได้ประกอบการบุญการกุศลมาดี พอสมควร บำเพ็ญบุญบารมีมาดีพอสมควรก็เป็น จักรพรรดิที่เกิดและเจริญขึ้นในในในธาตุธรรมของตนก็เป็นระดับ มหาจักรพรรดิ นี่พออยู่พอกิน พอเลี้ยงกันได้บ้าง แม้วัดวาอารามต่างๆก็อย่างนี้ หรือจะรวมมาถึงประเทศชาติก็อย่างนี้ ทีนี้ถ้าว่าตนเอง ประกอบการบุญการกุศลมหากุศลมากขึ้นเสียสละมากขึ้นเจริญบุญบารมีมากขึ้น ก็เป็นบรมจักรพรรดิ นี่เรียกว่าเลี้ยงคนอื่นได้เหลือกินเหลือใช้ เพื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นได้มาก นี่เฉพาะตัวถ้าเป็นครอบครัวก็ เจริญรุ่งเรืองด้วยโภคยทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเป็นส่วนรวมของสังคมเช่นว่าเป็นวัดวาอารามก็เลี้ยงกันได้มากขึ้น เห็นไหมเล่า ถ้าเป็นรวมเป็นประเทศชาติเขาเรียกว่า อาณาจักรพรรดิ ถ้าผู้ปกครองผู้บริหารประเทศชาติเป็นคนที่ไม่เอาไหน คือใจแคบ หรือใจหยาบบาปช้ามากเพียงไร จักรพรรดิภาคผู้เลี้ยงก็เป็นแค่จุลอาณาจักรพรรดิ ถึงจะมีอำนาจแต่ก็แร้นแค้น แต่ถ้า ตัว ประธานตัวหัวหน้าเนี่ย ได้ประกอบการบุญการกุศลมามากขึ้นประกอบกับคณะที่ทำงานมี เป็นไปด้วยบุญกุศลมากขึ้น ก็เป็นมหาจักรพรรดิ เลี้ยงกันได้ดีขึ้น และถ้าเป็น บรมอาณาจักรพรรดิเป็นใหญ่มีอำนาจด้วยมีทรัพย์มากด้วยเลี้ยงกันได้ทั้งประเทศ และถ้าชาวโลก โดยส่วนรวม ต่างก็บำเพ็ญบุญบารมีมามากอย่างนี้ก็เป็นบรมจักรพรรดิ ทั่วทั้งโลก สบายกันไป เพราะฉะนั้นทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลธรรมะปฏิบัติของพระพุทธเจ้ามีผลให้เกิดภาคผู้เลี้ยงที่บริสุทธิ์ที่มีอานุภาพมากขึ้นตามลำดับอย่างนี้มีอยู่ในศูนย์กลางกายของเรา ของสัตว์โลกทุกตนแม้กระทั่งสุนัขแม้กระทั่งสัตว์นรก แต่สัตว์นรกนั้นจักรพรรดิของเขาเป็นฝ่ายบาปอกุศลไปแล้ว ให้ผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนสัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกันประเทศที่รบราฆ่าฟันกัน นั่นก็เหมือนกันนั่นเป็นฝ่ายบาปอกุศลมาก ถึงได้ทรัพย์มามีอำนาจก็รบราฆ่าฟันกัน หาความสันติสุขไม่ได้ เพราะอะไรใจมันออกนอกตัว เพราะฉะนั้นใจหยุดในหยุดกลางของหยุดดับอย่าไปหาละเอียดจึงเป็น ธรรมะปฏิบัติที่มีอานุภาพมากทั้งเข้าถึงรู้เห็นและเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายธรรมะ กุศลธรรมาเนี่ยบริสุทธิ์ ปรุงแต่งเป็นปุญญาภิสังขาร อเนญชาภิสังขารไปจนสุดละเอียดไม่เรียกว่าสังขารพ้นจากความปรุงแต่งเป็นธาตุธรรมบริสุทธิ์คือพระนิพพานธาตุ ในขณะนั้นเองเนี่ย ที่ดำเนินไปด้วยดีเนี่ยจักรพรรดิ ก็เจริญขึ้นในแต่แต่ละคนและในแต่ละองค์กร ร่วมกันไป ตามลำดับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใจยิ่งออกนอกตัวก็รบกันไป หรือว่าออกนอกตัวไป ในกามกิเลส ก็เดือดร้อนไปติดยาเสพติดติดอะไรไม่ต่ออะไรเต็มไปหมดอย่างเป็นในปัจจุบันนี้ กระผมจึงมาบวชเพื่อ มา ถวายคำแนะนำอันนี้ เพื่อให้พระภิกษุ ผู้เถรานุเถระเอาธรรมะนี้ที่ดีเนี่ยไปปฏิบัติเถิด แต่ว่าเมื่อกระผมไม่มีอำนาจบางที ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่ดีจากเหตุปัจจัยที่ว่าบุคคลบางคนหรือพระบางรูปหรือหน่วย องค์กรใดไปทำให้มีความบกพร่อง เป็นจุดที่เขาเอามาโจมตีได้เขาก็เลยตีไปเลยนั่นก็ภาคมาร ภาคมารก็โจมตี ภาคพระก็เปิดนรกสวรรค์นิพพานให้เห็น ไอ้ภาคมารก็ปิดบอกว่าไม่ใช่ เรื่องมันอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็ผมขอเปิดอะ เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าทราบแล้วเอาไปทำความเข้าใจ เอาไปปฏิบัติเถอะครับ ไม่ผิดหวัง ขอให้